โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับโปรแกรม OBS Studio กันอีกแล้ว วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการทำใส่เวลาใส่ตัวเลขนับถอยหลังนะครับ ใน OBS ซึ่งวิธีทำเนี่ยไม่ยากเลย เรามาดูกันเลยครับ วิธีทำนะครับ ผมจะไม่สอนวิธีการ add อะไรเบื้องต้นอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเคยทำคลิปไปแล้ว เราเพียงแค่นำเทคขึ้นมาครับหนึ่งอัน เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยอันนี้ กดโอเคไป ต่อไปครับ ที่เราต้องทำนั้นคือเราต้องมีโปรแกรมหนึ่งที่ชื่อว่า Snaz ครับ โปรแกรมนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่าง ซึ่งวิธีการติดตั้งเนี่ยเหมือนโปรแกรมทั่วไป ไม่ได้ติดตั้งยากอะไรเลย เราแค่เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ เมื่อเราเปิดเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะพบกับหน้าต่างที่มีตัวเลขเวลาเคาน์ดาวน์นับถอยหลังต่างๆนะครับ System Info ซึ่งก็คือ status ของเครื่องนะครับ เราสามารถ add เข้าไปใน stream ได้ ในส่วนนี้นะครับ เราจะมีเทคที่เป็นเวลา แล้วก็ format ที่เราสามารถเลือกเองได้นะครับ อย่าง D เล็กอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น day one ซึ่งตัวย่ออย่างนี้มันจะมีความหมายอยู่นะครับ เราต้องอไปศึกษากันในอินเทอร์เน็ตก็ได้ เช่น อ่ะวันนี้วันพฤหัสใช่ไหม เราก็จะพิมพ์ Tuesday เต็มๆ บางทีมันจะเขียนเป็นตัวย่อครับ T U E S แค่นั้น อันนี้เราพิมพ์แบบนี้มันจะได้เป็นอันนี้ครับ ส่วนพิมพ์ตัว D สองตัวจะเป็นวันที่ตัวเลข และ M ก็เป็นมันนะครับ ถ้าพิมพ์เต็มๆมันก็จะเป็นเดือนเต็มๆเลย เราสามารถแก้ไขได้ทั้งเวลาแล้วก็วันที่ทั้งหมดที่โปรแกรมนี้มีให้เลยครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยคือเวลา เวลามันจะเขียนอยู่อย่างนี้นะครับ ผมจะเอาคำว่า time ออกไป แล้วก็ลบ time คำว่า time ออกไป เราก็จะเหลือเพียงแค่ตัวเลขครับ เราจะเห็นตรงนี้ครับ ซึ่งก็คือจุดที่อยู่ของอไฟล์ตัวอักษรเหล่านี้ เราสามารถ copy อ่า path ของไฟล์นี้ได้เลยครับ ซึ่งเราจะใช้อันนี้เนี่ย ไฟล์เนี้ย ไฟล์ time dot text ใส่เข้าไปในโปรแกรม OBS ครับ วิธีการใส่นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องพิมพ์ text หรือตัวอักษรลงไปนะครับ ถ้าเราพิมพ์ลงไปแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นอยู่ใน stream ของเราอย่างนี้ แต่เราจะใช้ให้มันอ่านจากไฟล์เอานั่นเอง เราก็ดูครับว่าไฟล์เนี้ยมันอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ copy แล้วก็วางเข้าไปในช่องค้นหาเราได้เลย หรือว่าเราจะหาเองก็ได้ครับ ซึ่งมันก็บอกอยู่ว่าอยู่ที่ drive C folder snaz folder text file แล้วก็ไฟล์ time dot text นั่นเอง แล้วก็กดไปที่ time dot text ครับ อ่ะ จะเห็นว่ามีตัวเวลาเนี่ยขึ้นมาแล้ว ต่อไปแล้วก็สามารถปรับแก้ไขตัวอักษรได้ตามใจเราเลยครับ ถ้าตัวอักษรใน OBS ไม่ชัดนะครับ ให้เพิ่มไซส์ตัวอักษรตรง select font นะครับ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนฟอนต์รูปแบบตัวอักษร ตามรูปแบบที่เราต้องการได้เลย เมื่อผมได้ตัวอักษรที่เราต้องการแล้ว ตรงนี้มันอาจจะเล็กไปนะครับ แล้วก็ย่อขนาดตามที่เราต้องการ จะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามที่โปรแกรม Snaz นะครับ เดินอยู่ โดยเราอาจจะอยากรู้นะครับว่าในไฟล์นั้นมีอะไร ผลถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ในโฟลเดอร์นั้นเนี่ยก็จะมีตัวตัวไฟล์ text ของตัวอักษรต่างๆ ทั้งเวลาวันที่เวลานับถอยหลัง เวลานับขึ้น จับเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูได้ เราจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเมื่อเรา refresh มันนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปดูเนี่ย ตัวเลขมันก็จะเปลี่ยนแหละ เห็นไหม ซึ่งไฟล์เนี่ยมันจะถูกเขียนทับโดยโปรแกรม Snaz อยู่ตลอดเวลานะครับ จากนั้นโปรแกรม OBS เนี่ยก็จะดึงข้อมูล text ในไฟล์นั้นเนี่ยไปใช้งานต่อ ทำให้ text นั้นสามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นเวลาอันนี้ จากนั้นนะครับเราก็นำไฟล์ที่เราได้เนี่ยนำตัวอักษรที่เราได้มาเนี่ยเอามาปรับแต่งตามที่เราต้องการที่การใช้ใน stream ของเราครับ การไลฟ์สดของเรา อ่ะผมจะเปลี่ยนเป็นสีดำ เปลี่ยนผิดอัน โอเค เราต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับ สีตัวอักษร ผมเปลี่ยนเป็นสีดำปั๊บ เรียบร้อยครับ แค่นี้ตัวอักษรเราก็จะได้เวลาที่เป็นสีดำแล้ว แล้วก็ปรับแต่งตามที่เอ่อพวกเราต้องการครับ โอเค ผมจะสอนอย่างอื่นอีกแล้วกันนะครับ ในเมื่อเรามีเวลาปกติของเราแล้ว ต่อไปผมจะมาดูเวลานับถอยหลังอีก โดยที่เวลานับถอยหลังนะครับ จะอยู่ที่ chrono down นะครับ เขาดาวตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นเขาดาวของวันที่นะครับ แต่ตามเวลาโลกจริงๆ ส่วนอันเนี้ย chrono เนี่ย เราจะสามารถเซตตัวเลขไว้ว่าให้ถึงเท่าไหร่ เป็นระยะเวลาเท่าไหร่ในการเขาดาวหรือการนับถอยหลังนั่นเอง เราสามารถจับเวลาได้ด้วย ซึ่งอันนี้มันเป็นภาษาอังกฤษเราก็ไปอ่านเองเนาะ วิธีการทำก็ไม่ต่างกันเลยครับ สมมุติว่าผมจะจับเวลา สิบ นาทีเนี่ย อ่ะ เอาเอาเป็นว่า ห้า นาทีแล้วกัน พิมพ์ไปแค่ ห้า นาที เราจะสามารถใส่ตัวอักษรอะไรก็ได้ เช่น time เอ้ย ผิดอัน อ่ะ ถูกแล้วครับ time อ่ะ อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วกด start ดู อ่ะ จะเห็นว่าเนี่ย live output ก็จะเป็นคำว่า time แล้วก็มีชั่วโมง เวลา แล้วก็วินาที อืม นาที แล้วก็วินาทีครับ จากนั้นเราก็เอาอันนี้ไปใช้ใน OBS ได้เหมือนกัน โดยการทำเหมือนเดิม คือกด add text เข้ามา ตั้งชื่อตามที่เราต้องการ กด read from file ครับ ติ๊ก read from file แล้วก็เข้าไปเอาไฟล์ แล้วเราก็กดที่ show no down อ่ะจะเห็นว่ามีเวลานับถอยหลังที่เราตั้งไว้ในโปรแกรม Snaz นะครับ ก็คือเวลานับถอยหลัง ห้า นาที แล้วผมกด start ไป แล้วเราก็มาจัดการตัวอักษรตามที่เราต้องการครับ ว่าอยากได้รูปแบบไหน สีอะไร ก็สามารถตั้งได้เลย อ่ะ เช่นผมจะลากมาอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ ซึ่งในวิธีการทำอ่าตัวตัวอักษรแบบเนี้ย เวลาอย่างอื่นเนี่ย ก็มีในโปรแกรม Snaz ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ทั้งเอ่อวันที่เขาดาวที่นับวันที่นะครับ อ่ะ เสริมนิดนึงในส่วนของอันนี้นะครับ เมื่อพิมพ์เมื่อมันนับเวลาถอยหลังหมดแล้วเนี่ย จะให้ขึ้นข้อความอะไรเนี่ย เราก็ใส่ไปในนี้ได้เลยนะครับ ที่เหลือ format เราก็สามารถพิมพ์อะไรก็ได้ อะไรอย่างนี้ อ่ะ จะเห็นว่ามันขึ้นมาแล้วครับ time นี่ก็คือเป็น format ตัวเลขที่เราต้องการนะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปชั่วโมง นาที แล้วก็วินาที ที่เหลือก็ลองหาหาดูเอานะครับ ตัวอย่างเช่น เวลาวันที่ นับถอยหลังวันที่ แล้วก็นับเอ่อเป็นตามตัวเลขนะครับ แล้วก็เป็น status ของคอมพิวเตอร์ของเรา เราสามารถเอามาใส่ให้คนดูรู้ว่า status คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเป็นยังไงตอนเล่นเกมหรือ เอฟ พี เอส หรืออะไรพวกนี้นะครับ เมื่อเราปิด Snaz ไปนะครับ มันก็จะดับ เพราะฉะนั้นเเวลาที่เราใช้ stream เนี่ยหรือใช้ไลฟ์สดอยู่เนี่ย เราต้องเปิดโปรแกรม Snaz อยู่ตลอดเวลา จะเห็นว่าตัวอักษรจะค่อยๆมาแล้วนะครับ กด start ไปมันก็จะขึ้นมา อาจจะมี delay นิดนึงนะครับ เป็นปกติอยู่แล้ว ที่ OBS มันจะใช้เวลาในการดึงตัวอักษรมาจากไฟล์ text ครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ แล้วเจอคลิปต่อไป ซึ่งก็คือ เห็นไหมครับ Transition ครับ เป็นแบบวิดีโอจะมาสอนทำในโปรแกรมตัดต่อด้วย แล้วก็สอนเอามาใส่ใน OBS ด้วยครับ โดยในซีรีส์นี้เนี่ย ผมจะสอนทั้งการใส่เวลานับถอยหลัง การใส่ overlay แบบขยับได้อย่างที่เห็นเราอยู่นะครับ อันนี้อาจจะไม่ใช่ overlay นะครับ เป็น background แต่ว่าอ่าเช่นอันนี้นะครับ ที่มันวิ่งวิ่งอยู่ และการใส่คล้ายๆกับเอ่อเป็น notification เด้งเด้งขึ้นมา แต่ไม่ใช่ของ Streamlabs นะครับ วิธีนี้ก็สามารถเอาไป adapt กับใน Streamlabs OBS ได้เหมือนกัน ซึ่งใน Streamlabs OBS เนี่ยจะค่อนข้างขึ้นกับของ Streamlabs เป็นส่วนใหญ่นะครับ เรา custom เองไม่ได้มาก แล้วก็ต่อไปก็เป็นการทำ transition video ซึ่งถ้าเช่นเราจะเปลี่ยนซีนเนี่ยปุ๊บ อ่ะ เห็นไหม มีวิดีโอขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนซีนไป อะไรอย่างนี้นะครับ เปลี่ยนกลับมา โอเค แล้วต่อไปคือการทำ replay ครับ replay เนี่ยคือการย้อนกลับมาเล่นใหม่ เหมือนกับว่าเราเอ่อมีนักบอลนะครับไลฟ์อยู่เตะเข้าโกลอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สามารถกด replay ดูอีกรอบหนึ่งได้นะครับ ก็อยากให้ติดตามซีรีส์นี้ไว้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ